แต่เรื่องที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันคุณผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่จังหวัดราชบุรีสิคะแตกตื่นตกอกตกใจเมื่อเจอเจ้าตัวนี้ค่ะ มันอยู่ในท่อนี่แหละคุณผู้ชม
วาย
โอ้ยหลายคนนะคะตกอกตกใจค่ะจนต้องเรียกพี่กู้ภัยให้มาช่วยจับหน่อยเถอะเพราะมันคืองูเหลือมค่ะ
เออ โอ้ยยังยาว
มาอีกแล้วอย่างยาวจริงๆยาวถึง5เมตรนะคุณผู้ชมมันมาช่วงค่ำด้วยค่ะ
อุ้ย
ค่ำของวันศุกร์ที่23เมษายนนี้เองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตลาดสดกำนันยงตำบลดอนตะโกอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีพอพี่ๆเจ้าหน้าที่มูลนิธิปฐมบรมราชานุสรณ์ราชบุรีทราบข่าวไม่รอช้าค่ะมาถึงก็ใช้อุปกรณ์ใช้ทักษะความเชี่ยวชาญที่ได้ร่ำเรียนมานี่นะคะจับงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวเกือบ5เมตร
อืม อืม
จับมาได้เนี่ยนะชั่งน้ำหนักมันแล้ว50กิโลกรัมเลยค่ะ
ครับ
น่าตัวใหญ่จริงๆ
คุณ
เดี๋ยวนะ
เอาจริงๆน้ำหนักเท่าดิฉันเลย
โอ้คุณคิดดู
<laughs> พอๆกับคนเลย50อ่ะ
เฮ้ย หูถึงบอกหู
ใช่5 เมตรแล้วก็ 50โล
ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากๆนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกตัวมันใหญ่แบบนี้เจ้าหน้าที่เอาเชือกมาคล้องคอมันแต่
ตาย
เออ
ก็ไม่สำเร็จไง
ครับ
ก็เลยอาศัยจังหวะที่งูนี่นะมันโผล่ขึ้นมาเอง
อืม
ตอนมันโผล่มาช่วงวินาทีนั้นแหละค่ะ
อืม
เจ้าหน้าที่นะใช้ความกล้าและใช้ทักษะเนี่ยค่ะ
นี่
คว้าคองูแล้วค่อยๆดึงมันออกมา
ดึงพรวดเลย
โอ้ ไม่รู้ว่าไส้มันจะขาดหรือเปล่านะแต่มันก็
ไม่ขาด
ออกมาได้
ยังอยู่
ออกมาเต็มตัวนะคะ
เออ
เนี่ยดูค่ะสาวมาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเพราะตัวมันยาวจริง
โอ้ย
โอ้เหมือนมายากล
ๆโอ้
ยังไม่หมด
ตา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 ดา
ยังไม่หมดหมดยัง
หมดแล้ว
โอ้ย
หมดแล้วค่ะโอ้ยใจหายใจคว่ำแม่ค้าแถวนั้นเป็นที่ตกอกตกใจกันไปหมดเลย
กลัวจริงๆนะ
ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะมันโผล่มาตอนกลางคืนด้วยไง
โอ้โหแล้วคุณลองนึกภาพถ้าคุณเป็นแม่ค้าที่ขายอยู่ตรงท่อนั้นน่ะ
ค่ะ
คุณจะกล้า <laughs> ใช่ไหม
ก็กรี๊ดเนี่ยฮะ
เออ
กรี๊ดแล้วก็ตั้งสตินะแล้วก็โทรพี่กู้ภัยเข้ามาช่วยจับไปก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมเล่าสู่กันฟังตลอดเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันชอบมาแบบนี้
เออ เนาะ
นะคะถ้ามาจับได้ไปปล่อยที่ที่เป็นที่ธรรมชาติของมันก็รอดไปแต่ถ้าเกิดมันทำอันตรายมาอันนี้ก็
นะ
เจ็บเหมือนกันนะใครไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย